สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะคลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางนี้ให้นะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะนะคะ นี่นะคือ รอบที่ผ่านมานั่นเองนะคะ ดูได้เลยค่ะว่ามาหรือไม่มานะคะ ว่ามาแบบไหนนะคะ ดูหกหนึ่งกินเรียบ <laughs> หกสองกิน เอ้ย เลขหกกับเลขสองกินเรียบเลยนะทุกคน ดูดูดูหกหนึ่งมาสองรอบหกหก สายวิคือไม่มาก็คือนี้บ่ายนั่นเองนะคะ นี้บ่ายก็คือไม่มานะ ให้เจ็ดสามศูนย์มาเจ็ดห้าศูนย์โอ้ เพลงเป็ดเพลงไก่ มารอบต่อไปกันเลยนะคะ เช้าบ่ายนะทุกคน ดูให้ดีนะคะ นะฮะ เนาะค่ะ นี่นะคะทุกคนประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นะคะ นี่เช้า บ่าย นะจีนเช้าบ่าย ห้างเช้าบ่ายอ่ะ ประมาณนี้ค่ะชอบก็คือตามนะคะไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะวันนี้มีแต่ วี ไอ พี นะเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์นั่นเองนะคะเด่นสามกับหกนะสามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกห้า หกเก้านะคะไปประมาณนี้แหละทุกคนอ่ะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครดูจบก็จะได้เห็นไฮไลท์อ่ะเดี๋ยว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  ไฮไลท์นะทุกคนนี่ไฮไลท์นะ อ่ะขอให้โชคดีนะฮะ